โยมาพบกับผมกำนันมอส Killerpass นะฮะสวัสดี FC Killerpass กันทุกคนด้วยนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะฮะก็ฝากกดหัวใจนะครับกดติดตามและสามารถเข้ามาคอมเมนต์กันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับมาถึงวันอาทิตย์สุดสัปดาห์วันที่ 21 มกราคมปี 2567 นะครับวันนี้ฟุตบอลเยอะจริงๆนะฮะแต่วันนี้นะครับเราจะหยิบยกมาเป็นฟุตบอลเอเชี่ยนคัพนะครับคู่ระหว่างโอมานนะฮะเจอกับทางด้านทีมชาติไทยเรานะครับไปดูความพร้อมของทางด้านโอมานกันเลยนะครับบรันโก อีวานโควิชเนี่ยเฮดโค้ชโครเอเชียนะฮะก็พาทีมเนี่ยไปพ่ายให้กับซาอุดิอาระเบียมา 1-0 นะครับสภาพความพร้อมเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยขาดทางทามีมอัลบาลูซี่นะครับที่บาดเจ็บอยู่นะฮะส่วนผู้เล่นอื่นๆก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับไปดูการจัดทัพของทางด้านโอมานกันบ้างนะครับวันนี้นะครับโอมานคาดการณ์ว่านะฮะจัดมาในระบบ 4-3-1-2 นะฮะอิบราฮิมอัลมูไคนีเนี่ยเฝ้าเสาในวันนี้นะครับแนวรับเนี่ยฮะมีทางด้านอาเมดอัลคามิชีนะฮะและคาลิดอัลไบครีนะครับส่วนกองกลางเป็นฮาริฟอัลซาอาดีนะเป็นตัวปัดกวาดในนัดนี้นะครับโดยให้ทางยามิวอัลยามาดีนะฮะกับซาร่าอัลยายาอีนะครับเป็นตัวรุกในวันนี้นะครับในส่วนของกองหน้าเนี่ยนะฮะเหมือนเดิมนะครับเป็นทางด้านมูเซนอัลกาซานีนะฮะและอิสลามอัลชาบีล่าตะข่ายในคืนนี้นะครับมาในส่วนของด้านทีมชาติไทยกันบ้างนะครับมาซาตาดะอิชิอิเนี่ยนะฮะพาทีมประเดิมทัวร์นาเมนต์ด้วยการชนะมา 2-0 ต่อคีร์กิสถานนะฮะฟอร์มค่อนข้างที่จะสวยหรูเลยทีเดียวนะครับส่วนปัญหาตัวผู้เล่นของทีมชาติไทยเนี่ยไม่มีตัวผู้เล่นที่เจ็บแต่อย่างใดนะครับในส่วนของพีรดลฉ่ำรัศมีเนี่ยที่รู้ว่ามีอาการบาดเจ็บในเกมที่แล้วเนี่ยนะครับก็ไม่ได้เจ็บหนักอะไรนะครับก็กลับมาซ้อมได้แล้วนะฮะมาดูความพร้อมของทางด้านทีมชาติไทยนะครับวันนี้เนี่ยอิชิอิเนี่ยจัดทัพนะฮะมาในระบบ 4-4-2 เหมือนเดิมนะครับผู้รักษาประตูเนี่ยใช้ปฏิวัติคำไหมเฝ้าเสานะฮะแนวรับใช้เอเลียสดอลล้อคู่กับพันษาเหมิบูลนะครับโดยกองกลางนะครับใช้ทางด้านพีรดลฉ่ำรัศมีกับวีรเทพป้อมพันธ์เหมือนเดิมเลยนะครับโดยในส่วนของสุภโชคสารชาติเนี่ยวันนี้ก็ยืนตำแหน่งเดิมเลยนะครับก็คือกองกลางตัวรุกนั่นเองนะฮะในส่วนของสามประสานแนวรุกนะครับแน่นอนเลยฮะเหมือนเดิมเลยนะครับทางซ้ายเป็นบดินทร์ผาลาทางขวาเป็นสุพนัทเหมือนตาโดยหน้าเป้านะครับเป็นสุภชัยใจเด็ดล่าตาข่ายในนัดนี้แน่นอนนะครับสุภชัยใจเด็ดเนี่ยนัดล่าสุดนะฮะซัดไปถึง2ตุงทำให้ทีมชาติไทยชนะคีร์กิสถานมา 2-0 ก่อนเกมคู่นี้นะครับเป็นทางด้านโอมานเนี่ยนะฮะดูเป็นต่อแน่นอนนะครับคู่นี้เนี่ยนะโอมานเป็นต่อเกือบ1ช่วงตัวกันเลยทีเดียวถึงแม้ทีมชาติไทยเนี่ยทำผลงานได้ดีมานัดล่าสุดนะก็ชนะทางด้านคีร์กิสถานมา 2-0 นะแต่ในนัดนี้นะฮะมาเจอทางด้านโอมานเนี่ยไม่ง่ายเลยนะครับไม่ง่ายเลยโอมานเนี่ยแข็งแกร่งกว่าทางด้านคีร์กิสถานแน่นอนอยู่แล้วนะครับและแนวรุกของทางด้านโอมานเนี่ยฮะค่อนข้างที่จะดุดันนะครับค่อนข้างที่จะรู้ใจกันเลยนะฮะแต่อย่างไรก็ตามนะครับทัพช้างศึกเราเนี่ยค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับกล้าเล่นกล้าสู้นะครับวันนี้เนี่ยมีเซอร์ไพรส์แน่นอนเกมแบบนี้นะครับผมว่าทีมชาติไทยนะดูดีนะครับคิดว่าไม่น่าแพ้ทางด้านโอมานนะครับน่าจะสร้างบาดแผลกับโอมานได้อย่างแน่นอนนะฮะวันนี้เชียร์ไปทางทีมชาติไทยเป็น Killerpass ในค่ำคืนวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีเชียร์ทีมชาติไทยกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ